น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิง อิงไหล กลับลืม เลือน ดู หน้ามนทำให้น้องมนใจมองจากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ชีพทำบิดเบือน เสียแรงเป็นเพื่อน ในเรือน ใจ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักแฟน รักแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรอม รักลำละลายขอ ปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แล
นักร้องคนนี้ร้องดีอักขระชัดเจนทำนองใช้ได้ อาจารย์เลยให้ เจ็ดจุดห้า นะจ๊ะ
อ้าว ทำไมไม่เต็มล่ะคะอาจารย์
ดำไปนิดหนึ่งเลย
โอ้โห มีคะแนนความดำด้วยเหรอ โอ้โห หัวเราะได้อร่อยมากเลยนะเนี่ย
สุดยอด
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติท่านด้วยนะคะ อีกนิดนึงหนูก็จะขาวแล้วค่ะ เดี๋ยวให้รอให้มืดอีกนิดนึงนะคะ
โอ้โห ปากหวาน
ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแล รักสอดรักแฟนรักแลไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรอม รักลำละลายขอ ปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แล ขอบพระคุณค่ะ
ไปกับโรง